สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับบีมวรการในช่อง beam channel นะคะ วันนี้พบกับดีเจบีมวรการ วันนี้เราก็จะมาฟังเพลงเพราะๆ <laughs> ไม่ใช่ละ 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 เดี๋ยววันนี้นะคะบีมจะก็จะแต่งหน้าเล็กน้อยถึงปานกลาง เพื่อออกไปทำธุระข้างนอก สวัสดีค่ะ คนดูเข้ามาหนึ่งหมื่นคนอย่างรวดเร็ว เสียงเบาไหมคะ เสียงโอเคไหม เหมือนดีเจอ้อย พี่อ้อยพี่ฉอดหรือยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้บิมก็ไม่ได้มามีอะไรพิเศษนะคะ บิมแค่จะมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูเท่านั้น เอ่อ เห็นคนเข้ามาดูอยู่ สองหมื่น คนนะคะ ตอนนี้ขึ้นเป็น สามหมื่น คนแล้ว <laughs> สี่หมื่น อย่างรวดเร็วค่ะท่านผู้ชม ก็ช่วงนี้หน้าก็เป็นสิวนะคะ หกหมื่น อย่างรวดเร็ว แต่ไม่มีใครเข้ามาทักทายเลย สวัสดีค่ะ คุณเย็นสบายใจ สวัสดีนะคะ ครีมที่ใช้ตอนนี้นะคะ เป็นครีมเกี่ยวกับสิวนะคะ ช่วงนี้สิวปะทุปะทะอย่างรุนแรง เนื่องจากว่าบีมหลับดึกนะคะ เอ่อ คนที่เข้ามาดูบีมนี่คือ คือยังไงคะ วันนี้หยุดเหรอ หรือทำงานอิสระ หรือแอบ เสียงบีมชัดเจนไหมคะ ตอนนี้ใช้เสียงในโทนกลางๆนะคะ ไม่ได้กระซิบ พี่อุ่นสวัสดีค่ะ พี่อุ่นเข้ามาดูแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับคุณน้าที่ป่วยนะคะ ขอให้หายไวๆเนาะ ขอโทษ ขอโทษที่ถามว่าเขาคือใคร คือบิมก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวฝั่งนู้น แล้วทีนี้ก็ไม่รู้จัก ยิ่งคนป่วยจะผอม ยิ่งทำให้เรา เอ่อ ยิ่งทำให้เขาเปลี่ยนไปนะคะ โอเค ครีมเซ็ตตัวแล้ว ที่จริงก็อยากจะพูดคุย อยากจะมีคนทักทายเหมือนคนอื่นที่ไลฟ์สดบ้าง แต่ก็ไม่มีใครคุยมานะคะ เราก็ <laughs> เราก็คุยไปเรื่อยไปเรื่อยของเราไป ขอบคุณค่ะสำหรับรูปหัวใจนะคะ หัวใจมาเลย ขอบคุณค่ะ ครีมก็หมดไปแล้ว คือถามว่าบีมใช้ตัวไหนอ่ะ ใช้ไปเรื่อย ใช้อย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ได้ไปเรื่อยหรอก ซื้อในเซเว่น ซองละหลักสิบนะคะ แต่โอเคมากเลย ใช้จริง ใช้ดีจริง <laughs> คนอื่นไม่รู้ว่าดีไหม ขออนุญาตมองกระจกด้านหน้านะคะ มองที่กล้อง กล้องหลอกค่ะ สวยเกิน หน้าเนียนเลยในกล้อง ที่กระจก มีสิ่งที่ต้องปกปิดเยอะมาก ขอเบอร์ไปไหม สวัสดีคนดูทั้งสี่ห้าหมื่นแล้วนะคะ ไม่มีใคร ไม่เคยมีเอ่อการดูครั้งไหนที่เยอะขนาดนี้มาก่อน นี่คือสถิติแรกนะคะ ห้าหมื่นคน บีมจะออกไปทำธุระนะคะ วันนี้ วันนี้บีมลางานเนาะ ทาที่คอด้วยค่ะ เดี๋ยวหน้าลอย เพิ่มอีกนิดก็ดี หน้าบานใหญ่เหลือเกินเนาะ ไม่พอที่คอเลย สวัสดีค่ะ มีผู้หญิงเข้ามาดูด้วย สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ส่งตุ๊กตาส่งนิ้วส่งอะไรมาก็ได้นะคะ ไม่คุยก็ได้ ทักทายส่งตุ๊กตามาก็ได้ค่ะ อ่า หัวก็จะหลุดแล้ว หลุดแล้ว แล้วมันก็หลุดจริงๆ คลายค่ะท่านผู้ชม แล้วมันก็คลาย ขออนุญาตลุกนะคะ โอเค ถ้า ถ้าผมมา ถ้าผมมาปกหน้าคือ ไม่ได้แล้ว ไม่รอดนะคะ มีใครแต่งหน้าเหมือนดิฉันบ้าง ใช้แปรงฟันในการปัด สิ่งต่างๆออกไป ตายแล้วเขาทักมา ชื่อเป็นภาษาอังกฤษดิฉันจะอ่านถูกไหมเนาะ สวัสดีค่ะคุณ อืม รัศมีถูกถูกใช่ไหม หรือ หรือชื่ออะไร ขออภัยค่ะ ว้าว พี่ พี่รหัสได้ส่งไฟล์มา เดี๋ยวสักครู่จะเปิดอ่านนะคะ ตอนนี้ขอแต่งหน้าก่อน ไม่อยากเอามือไปสัมผัสอะไรเยอะนะคะ แต่งหน้าสิวขึ้นอีก ช่วงนี้สิวปะทุปะทัง ประเดประดังมาจากไหนไม่รู้ ปัดแก้มเราใช้อะไรดี ใช้ blush on หรือจะใช้ลิป blush on ก็ได้ ฮะ ท่านผู้ชมเหลือหนึ่งหมื่น ไม่ใช่สิ ขึ้นเป็นหนึ่งแสน <laughs> ท่านผู้ชมขึ้นเป็นหนึ่งแสน เราต้องดีใจ เราต้องดีใจใช่ไหมคะ มีคนบอกว่าให้มาไลฟ์สดบ่อยๆสิ ตอนนี้ไม่มีใครมาดูเลยอะ เอ้ย เป็นหวัด แม่ทำจมูกให้แดงๆหน่อย หลายคนผู้ชายอาจจะบอกว่ามันไร้สาระมากเลยน้องคนนี้ ไลฟ์สดอะไร พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง ขออภัยนะคะ ขออภัยใน <laughs> มาแล้วสองแสน เมื่อกี้หลักหมื่นเองอะตอนนี้ก็ขึ้นเป็นสองแสนแล้ว อืม สีปากสีอะไรดี สีปากสีนี้ไม่สวยเลยอะ พอแล้วทาครึ่งปาก ทิชชู่ ไม่ได้ดังใจก็เช็ด โอ้ย เจ็บคอ สวัสดีค่ะ แสงสีพอไหมคะ หรือแสงข้างหลังมัน <laughs> ปากแดงมากเลยอะ น่ากลัว กลัวคนอื่นตกใจ อยู่คนเดียวไม่เป็นไร โอเค ได้ละ ได้ละ คิวค่ะ คิวต้องมา อืม หิวข้าวเนาะ เออ ดินสอเขียนคิ้วฉันหายไปไหน มันหายได้ยังไง ไม่จริง บ้านนี้มีแต่พ่อ แม่แต่งหน้าไม่เป็น ไม่จริง ไม่อยากเอาน้ำตาลอะ เฮ้ย หายไปไหนอะ อยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่อยากได้น้ำตาล ตอนนี้อายุก็มากแล้ว เขียนคิ้วก็ยังไม่เป๊ะ <laughs> มันคือเรื่องจริง มันคือเรื่องจริงค่ะพี่ มีข้อความเข้า อย่าบอกนะ ไอ้แม่รีบขึ้นรถ วันนี้ชมพูทั้งชุด อืม อืม ในขณะที่ดิฉันกำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะ ดิฉันก็โพสต์อัพคลิปลง YouTube อยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่เนาะ เน็ตบีมก็ <laughs> ไม่อยากจะพูด เน็ตก็ช้าช้า ช้าช้าๆ เหมือนเต่า แต่ดีหน่อย ไม่เหมือนเต่า ไม่เหมือนเต่าอะไรนะ ไม่เหมือนเต่าเป็นตะคริว <laughs> อันนี้นะคะ ใส่คิ้วนะคะ ไม่ใส่แล้ว พอแล้ว อันนี้ก็ อันนี้ก็ใส่ตรง ตรง ตรงจมูก ทำดั้งค่ะ หมอไม่ทำ เราทำเอง เราไม่มีตังค์นี่นะ อยู่คนเดียวเล่นแบบนี้ก็โอเคนะ เล่นคนเดียวก็ได้ คุยคนเดียวก็ได้ เข้ามาดูก็ดูเฉยๆก็ได้ เหลือหนึ่งคน ไม่รู้ว่าใคร แต่งหน้าเสร็จทำไม ง่วง ตอนนี้กี่โมงแล้ว เก้าโมงยี่สิบแปด ทุกคน อย่าลืมเข้าไปดู ช่อง YouTube ของบีมนะ วันนี้กำลังอัปโหลดคลิปใหม่ สั้นๆ สั้น จิตเดียว ถ้าเราแต่งหน้านะคะ แต่งเข้มๆ <laughs> พี่ตื่นขอโทษนะคะ พี่ตื่นส่งอะไรมาไม่รู้แต่ที่ตอนนี้คือน้องกำลังแต่งหน้าอยู่เดี๋ยวหนูอ่าน มันคืออะไรอ่ะพี่ตื่น ถ้าพี่ตื่นส่งอะไรมานะ มันต้องเป็นอะไรที่มันสำคัญแน่นอน พี่รหัสหนูคนนี้ ไม่รู้นะว่าพี่น้องรหัสคนอื่นเขาจะยังติดต่อกันอยู่หรือเปล่า แต่ บีมมีพี่รหัส ที่เราดูแลกันตลอด ที่ เป็นห่วงกันตลอด อืม ข้อความมา ติ้งนิ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนดูเข้ามาหนึ่งแสน เมื่อกี้ห้าหมื่นเองนะ จะบอกให้ เฮ้ย ตอนนี้หลานมานะคะ โอเค ขอปิดไลฟ์ ตอนนี้แต่งหน้าเสร็จแล้ว สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้บีมด้วยนะคะ